สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้นะก็จะมาตอบคำถาม FC เนาะค่ะ เกี่ยวกับจุดธูป 16 ดอกกลางแจ้ง แล้วก็อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้นัทต้องมาทำ YouTube แล้วก็เปิดใจเรื่องการทำ YouTube เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก่อนไปฟังเนาะค่ะ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทลงจ้า ค่ะ ข้อแรกเนาะค่ะ FC ก็ถามมาว่าจุดธูป 16 ดอกกลางแจ้ง 1 เดือนจุดได้กี่ครั้งเนาะค่ะ ในความคิดส่วนตัวของนัทเนาะค่ะ นัท 1 เดือน นัทแนะนำให้เฮ็ด 3 ครั้งก็ได้เนาะค่ะ หรือสิเฮ็ดจักครั้งก็ได้ ก็แล้วแต่เฮา แต่ว่านัทคิดว่าการทำบ่อยจุดบ่อย มันเหมือนกับไปเร่งไปจี้เกินไปนะคะพี่น้องจ๋า นัทแนะนำประมาณเดือนหนึ่งเฮ็ด 3 ครั้งก็ได้ค่ะพี่น้อง หรือเฮ็ดครั้งเดียวก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ ก็เฮ็ดครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นนัทก็สวดมนต์เสริมนะคะพี่น้อง นัทสวดพระคาถาชินบัญชรเนาะค่ะ แล้วก็แผ่เมตตา แล้วก็อุทิศบุญกุศลเนาะค่ะ กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนาะค่ะ ที่นัทเฮ็ดซุมื้อซุมื้อ เป็นการสวดมนต์เสริมดวงชะตาเนาะค่ะพี่น้อง ซอยนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็นัทก็สวดพระคาถาเงินล้าน 108 จบเนาะค่ะ แต่ก่อนนัทก็สวดพระคาถาชินบัญชร 108 จบเนาะค่ะ แล้วก็มาสวดพระคาถาเงินล้านอีก 108 จบ ถ้าเกิดว่าเงินขาดมือเนาะค่ะพี่น้อง ติดๆขัดๆเนาะค่ะ เฮาก็สามารถสวดพระคาถาเงินล้านเนาะค่ะ ลองสวด 108 จบเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่ต้องสงสัยเด้อค่ะ ว่ามันจะมาจากไส เงินมันจะหลั่งไหลมาจากไส ให้เฮาสวดพระคาถาเงินล้าน 108 จบ เสร็จแล้วให้เฮาสังเกตหลังจากเฮาสวดแล้ว มันจะมีอีหยังแบบว่าเกิดขึ้นกับชีวิตเฮาบ้าง เงินทองไหลมาบ่ ขณะที่เฮาเงินขาดมือเนี่ย มันจะมีเงินมาจากโชคลาภทางใดนะคะพี่น้อง ให้เฮาสังเกตเบิ่งเอานะคะพี่น้อง หลังจากเฮาสวดเนาะค่ะ แต่ว่าห้ามสงสัยเด็ดขาดเนาะค่ะ นัทเคยเฮ็ดแล้ว เคยมีประสบการณ์มาแล้วเนาะค่ะ นัทก็เลยอยากจะมาแชร์ในจุดนี้เนาะค่ะ ว่าให้สวดพระคาถาเงินล้านเนาะค่ะพี่น้องจ๋า สวด 108 จบเนาะค่ะ แล้วหลังจากหั้น หลังจากที่นัทเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นัทก็ทำบุญ ซึ่งนัทบ่ได้อยู่เมืองไทย นัทบ่ได้เข้าวัดเข้าวา แต่นัททำบุญโดยการสวดมนต์นะคะพี่น้อง แล้วก็แผ่เมตตา เฮ็ดทุกมื้อค่ะพี่น้องจ๋า กรวดน้ำทั้งกรวดแบบลงดิน แล้วก็กรวดแบบแห้งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ทำบุญก็คือการให้ทานเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าคนที่อยู่เมืองไทยจะได้เปรียบ เพราะว่าได้เฮ็ดบุญบ่อย แล้วก็เข้าวัดบ่อย แล้วก็ได้เฮ็ดบุญต่างๆเนาะค่ะพี่น้อง หลากหลายเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นบุญแบบว่าปล่อยนกปล่อยปลา แล้วก็ไถ่ชีวิตสัตว์เนาะค่ะ หรือว่าการให้ทานหลายๆอย่างหลากหลาย มันได้เฮ็ดหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่า นัดอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ นัดก็ไปเฮ็ดแบบพี่น้องบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า นัดก็สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือ นัดได้ส่งเงินกลับบ้านเนาะค่ะ ทำบุญกับพระในบ้าน ส่งเงินให้พ่อเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ดูแลพ่อแม่ทุกเดือนนะคะพี่น้อง ส่งเงินให้พ่อแม่เนาะค่ะ เสร็จแล้วนัดก็ให้เงินต่างหากกับพ่อแม่ ให้เพิ่นน่ะเดินเรื่องให้ทำบุญให้กับนัดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ซึ่งนัดก็ซ่อยเหลือผู้ยากไร้เนาะค่ะ แล้วก็ซ่อยเหลือนักเรียนเรียนดีแต่ว่าขาดทุนเนาะค่ะ อันนี้นัดทำบุญแบบว่าบ่ได้ทำบุญด้วยตัวเอง แต่ว่าใจนัด นัดมีความตั้งใจอยากทำบุญ ถึงแม้ว่านัดบ่ได้เฮ็ดบุญเองเนาะค่ะ แต่ว่าความตั้งใจนะคะ นัดแบบว่าส่งเงินไปให้พ่อทำบุญให้นัดประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็ทำบุญสร้างวิหารให้กับพระอาจารย์เนาะค่ะ พระอาจารย์ฉลันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นัดทำบุญสร้างวิหารนำเนาะค่ะ ส่งเงินไปให้พ่อเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็ให้พ่อเดินเรื่องให้ทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เป็นอันแบบว่าเรียบร้อยเนาะค่ะ ทำบุญเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็นั่นล่ะค่ะ บุญที่นัดเฮ็ด นัดคือว่านัดบ่ได้อยู่เมืองไทยเนาะค่ะ แต่ว่านัดก็สามารถทำบุญได้แบบนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็นัดก็บริจาคทาน เห็น ที่ว่าสงครามโลกนะคะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ นัดก็บริจาคเสื้อผ้าเนาะค่ะ แล้วก็บริจาคเงินเนาะค่ะ ก็อยู่โรงเรียนของลูกชาย เขาก็มีแบบว่าให้รับบริจาคที่ซ่อยเหลือประเทศที่ว่านั่นล่ะค่ะ เกิดสงครามโลกนั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ก็ซ่อยเหลือในจุดนั้นเนาะค่ะ นัดก็ซ่อยเหลือในจุดนั้น นัดก็ทำบุญทำทานในจุดนั้น แล้วก็หม่องเฮ็ดงานของนัดก็มีแบบว่าถามเฮาว่าเฮาอยากทำบุญบ่ หรือว่าเขาก็จะมีกระปุกนะคะ กระปุกตั้งไว้นะคะ ถ้าเฮาสนใจอยากซ่อยเหลือแบบว่าคนเป็นมะเร็ง แล้วก็ซ่อยเหลือคนหูหนวกตาบอดจั่งซี้นะคะ เขาจะมีกระปุกไว้ เฮาอยู่หม่องเฮ็ดงาน เฮาไปเฮ็ดงาน เฮาเห็น เฮาก็เอาตังไปหยอดก็ได้ค่ะพี่น้อง ก็เงินในตัวนั้นก็เอาไปซ่อยคนที่เป็นมะเร็ง แล้วก็คนเป็นพิการนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ข้อ 2 เนาะค่ะ ก็คือมีพี่ในเฟซบุ๊กเนาะค่ะ เพิ่นถามมาว่านัดได้แรงบันดาลใจมาจากไสเนาะค่ะ ถึงมาทำยูทูบเนาะค่ะ ก็คือเรื่องของเรื่องเนาะค่ะ คือนัดมาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ นัดก็เหงา บ่มีเพื่อนคุย บ่มีเพื่อนคนไทย ตอนนั้นบ่รู้จักเพื่อนคนไทยจักคนเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วเหงานะคะพี่น้อง ตอนแรกก็บ่รู้จักคำว่ายูทูบก็บ่รู้จักเลย บ่รู้ว่าเล่นจั่งใด บ่รู้อันนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า บ่รู้เลย บ่รู้เรื่องเลยตั้งแต่แรกเนาะค่ะ บัดนี้นัดก็เลยพอดีนัดท้องเนาะค่ะ นัดท้อง นัดก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะ ตอนนั้นนะบ่ได้เฮ็ดงาน นัดท้อง เสร็จแล้วนัดก็เหงา นัดบ่มีหมู่คุยค่ะพี่น้อง นัดก็เลยเห็นในยูทูบนะคะ เพื่อนๆนั่นล่ะค่ะ ที่เฮ็ดยูทูบกันนะคะ แต่ว่าตอนนั้นนะบ่รู้เนาะค่ะ นัดก็เลยเข้าไปเบิ่งช่องหนึ่ง ซึ่งเป็นช่องใหญ่อยู่ค่ะ ซึ่งเป็นชื่อสาวอุดรอิหยังนี่ล่ะสักอย่างนะคะ ที่เพิ่นได้แฟนฝรั่งอยู่ประเทศอังกฤษนะคะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ พอแต่นัดเบิ่งคล้ายๆว่าคลิปของเพิ่นเนาะค่ะ ของพี่คนนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดแบบว่าครอบครัวพ่อแม่ลูกเนาะค่ะ แล้วก็ มีการแบบว่าแชร์ประสบการณ์ แชร์เกี่ยวกับครอบครัวเนาะค่ะ แล้วก็กินอาหาร แล้วก็มีการร้องรำทำเพลง มีการแสดงคล้ายๆแบบละครประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันบ่แม่นแสดงละคร แต่ว่าคล้ายๆว่าเขาเจ้าแบบว่าเป็นครอบครัวเขาเจ้านะคะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ ซึ่งตอนแรกนัทก็เบิ่งหนังเนาะค่ะ นัทเบิ่งหนังในยูทูบของเมืองไทยเฮา บัดนี้นัทไปเห็นยูทูบ นัทก็เลยเซาเบิ่งหนังไปโดยปริยายเนาะค่ะ นัทบ่เบิ่งหนังเลย นัทมาติดเบิ่งยูทูบของพี่คนนั้นนะคะพี่น้องจ๋า นัทก็เลยเบิ่งไปเบิ่งมาม่วนติดพี่น้องว่า เออ ฝรั่งเว้าไทยได้ เว้าอีสานได้ กินอาหารไทยได้ แถมแบบว่า จั่งใดล่ะ รู้จักประเพณีของไทยเฮานะคะพี่น้อง แล้วก็ร้องรำทำเพลง รำกับลูกเมียนะคะพี่น้อง แบบเบิ่งแล้วเฮาก็มีความสุขนำ เบิ่งแล้วเฮาก็แบบจั่งใดล่ะ เฮาอยากเบิ่งต่อนะคะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่า เอ้ย เขาทำยูทูบเขาเฮ็ดจั่งใด จั่งใด จั่งใด ประมาณนี้นะคะพี่น้อง ก็เลยไปถามแฟน ซึ่งตอนนั้นภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยเก่งปานใด แฟนก็เลยบ่รู้คือกัน แฟนบอกว่าฉันก็บ่รู้คือกัน ประมาณนี้เนาะค่ะ นัทก็เลยเบิ่งยูทูบผู้นี้แล้ว ของพี่คนนี้แล้ว นัทก็เลยลองเบิ่งช่องอื่นเนาะค่ะ เบิ่งไปเบิ่งมา มันก็เด้งขึ้นว่าของมีคนว่า เออ สอนทำยูทูบจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะ นัทก็เลย อ๋อ มีคนทำยูทูบหลายตัวนี้ ก็เลยคิดในใจเนาะ นัทก็เลยลองคอมเมนต์พี่เพิ่นไปเนาะค่ะ พี่เพิ่นก็เลยแนะนำว่า ลองทำยูทูบเบิ่งติล่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เฮ็ดให้นัทแบบว่าสนใจอยากเฮ็ดยูทูบเนาะค่ะ นัทก็เลยเฮ็ดมาจนถึงทุกวันนี้เนาะค่ะ นัทก็เริ่มไปเบิ่งเพื่อนๆ ไปเบิ่งช่องนั้นช่องนี้ เริ่มรู้จักมากขึ้นเนาะค่ะ ความรู้ก็มันก็กว้างขึ้น กว้างขึ้น บัดนี้ความรู้นัทก็เริ่มได้มาทีละเล็กทีละน้อย เก็บเกร็ดความรู้จากเพื่อนๆที่ทำยูทูบเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ความรู้นั่นมันก็บ่ได้หายไปไสค่ะพี่น้อง ความรู้จากแต่ละช่องแต่ละช่อง เฮาก็ได้มา เอามาพัฒนา เอามาปรับปรุงในการทำยูทูบ แล้วก็เอามาพัฒนาในการใช้ชีวิตนำ เพราะว่าเพื่อนที่ทำยูทูบในต่างแดน เขาก็เอาความรู้แล้วก็จากประสบการณ์เนาะค่ะ มาแชร์มาแบ่งปัน ซึ่งเฮาเบิ่ง เฮาเป็นน้องใหม่ เฮามาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ เฮาบ่รู้ว่า เออ ต้องใช้ชีวิตจั่งใดในเมืองนอก เฮาต้องแบบว่าช่วยเหลือตัวเองจั่งใด ถ้าเกิดว่ามีอิหยังเกิดขึ้นกับเฮา เฮาต้องแบบว่าแก้ไขจั่งใด เฮาต้องระวังจั่งใด ประมาณนี้นะคะพี่น้อง ซึ่งเฮาไปเบิ่งคลิปของเพื่อนๆที่อยู่ในต่างแดน หรือในเมืองไทยก็ซ่างค่ะพี่น้อง เฮาก็เอาความรู้จากเพื่อนๆนั่นล่ะค่ะ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเฮาได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ มันก็ได้ความรู้หลายอย่างนะคะพี่น้องในการใช้ชีวิตในต่างแดน ซึ่งปลาร้าเฮาหาบ่ได้ เฮาไปซื้อปลาร้าฝรั่งนะคะพี่น้อง มันหน้าตาเป็นจั่งใดเนาะค่ะ นัทก็ไปเบิ่งคลิปของพี่ๆ นัทถึงรู้ว่า เออ เฮาบ่มีปลาร้ากิน เฮามาอยู่ใหม่ เฮาหาปลาร้าบ่ได้ เฮาบ่ฮู้ร้านอยู่หม่องใด เฮาก็ได้ไอเดียจากพี่ๆเนาะค่ะเฮาก็ไปหาซื้อเฮาก็ได้กินเนาะค่ะซึ่งนัดก็ได้ความรู้จากหม้องหั้นเนาะค่ะซึ่งผักบักฮุ่งมันแพงเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเฮามาใหม่ๆเฮาบ่รู้เฮาสิหาอิหยังล่ะมาตำแทนหัวผักค่ะพี่น้องไปเบิ่งเพื่อนทั้งนั้นเฮาได้ความรู้มาจากเพื่อนทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องจ๋าแรงบันดาลใจของนัดเนาะค่ะก็คือแบบว่า เรื่องของเรื่องคือบ่แม่นหยังบอกง่ายๆคือว่านัดเหงาบ่มีเพื่อนก็เลยมาเฮ็ด YouTube ตอนแรกก็บ่รู้ด้วยซ้ำว่า YouTube เขาสามารถสร้างรายได้ได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋านัดบ่รู้เลยค่ะพี่น้อง ซึ่งเฮ็ดไปเฮ็ดมานัดก็เลยว่าเอ๊ะคนเฮ็ด YouTube เขาคือเฮ็ดหลายแท้บัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมา YouTube มันก็เด้งขึ้นอีกละว่าทำ YouTube สามารถสร้างรายได้ได้ทำ YouTube คนติดตาม 1,000 คนได้รายได้เท่าไหร่อย่างประมาณนี้มันก็โชว์ขึ้นใน YouTube เนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยว่าเอ้าเฮ็ด YouTube มันได้เงินอยู่ติประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเอ้าถ้ามันได้เงินลองเฮ็ดเบิ่งเบิ่งเพื่อเฮาแบบว่าเฮามาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะงานก็บ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะเฮาก็อยากมีรายได้เสริมเนาะค่ะเฮาสิมารอแต่สามีรอเงินจากสามีมันก็บ่แม่นเนาะค่ะพี่น้องแฟนเฮาก็บ่รวยเนาะค่ะในความคิดของนัดแฟนนัดก็บ่รวยเนาะค่ะเฮาสิแบบมานั่งงอมืองอเท้าบ่ได้นะสิมาแบมือขอเงินผัวอย่างเดียวมันก็บ่ได้เฮาเป็นแม่ญิงคือกันเฮาแบบว่าอยู่นำกันเฮาตัดสินใจมาอยู่เมืองนอกนำกันเฮาก็มาสร้างครอบครัวนำกันเฮาต่างคนต่างซอยกันหาประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะความคิดของนัดนัดก็เลยในเมื่อ YouTube มันสามารถสร้างรายได้ได้เนาะค่ะนัดก็เลยอยากจะแบบว่าซอยแบ่งเบาภาระสามีเนาะค่ะตอนนั้นบ่ทันได้งานเนาะค่ะพี่น้องก็เลยลองเฮ็ด YouTube เนาะค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็บ่ทันผ่านเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็เฮ็ดไปจนครบ 1,000 แล้วก็มาเกือบถึง 3 ปีนะคะพี่น้องนะถึงผ่าน YouTube เนาะค่ะเฮ็ด4,000 ได้ครบ 4,000 ชั่วโมง จนสามารถสร้างรายได้ได้เนาะค่ะนัดก็เฮ็ดมาโดนแล้วค่ะพี่น้องจ๋า3 ปีแล้วนะถึงสามารถสร้างรายได้ได้เนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ได้รับเงินเดือน 2 รอบแล้วค่ะพี่น้องจ๋าก็ถือว่าโอเคค่ะเงินเดือนโอเคค่ะพี่น้องจ๋าเงินเดือนจาก YouTube เนาะค่ะแล้วส่วนหนึ่งก็เอาไปทำบุญอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปซื้อกับข้าวกับน้ำนะคะมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่ากินโชว์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะแต่ว่าช่วงนี้นัดสอนการบ้านลูกเนาะค่ะการบ้านลูกหลายนะคะพี่น้องต้องเอาใจใส่ลูกให้มากเนาะค่ะพี่น้องจ๋านัดก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกินโชว์เนาะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนัดมีเวลานัดก็สิเฮ็ดคลิปกินโชว์เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ทันได้กินโชว์เนาะค่ะพี่น้องจ๋ายังแบบว่ายังคายากกับลูกชายนัดเนาะค่ะนัดต้องใส่ใจเขามากกว่านี้นะคะเพราะว่าการบ้านหลายโพดพี่น้องครูให้การบ้านมาหลายคักพี่น้องจ๋า นั่นแหละค่ะการทำ YouTube หลังจากที่ว่าสร้างรายได้ได้แล้วตอนแรกก็บ่เชื่อดอกค่ะพี่น้องจนสามารถผ่านแล้วแล้วก็ได้เงินเข้าบัญชีนัดถึงเชื่อว่าYouTube มันสร้างรายได้ได้อีหลีจนแต่กี้นัดก็เคยมีปัญหาทะเลาะกันกับแฟนกับสามีเนาะค่ะพี่น้องจ๋าว่าเธอเนี่ยเพ้อเจ้อทำ YouTube มันบ่ได้เงินดอกคนเฮ็ดตั้งบักหลายมันบ่มีเงินเดือนดอกประมาณนี้นะคะนัดก็เอาคำเว้าของแฟนเนี่ยค่ะที่แฟนว่านัดเพ้อเจ้อเนี่ยล่ะบ่เชื่อนัดนะคะพี่น้องนัดก็ ตั้งใจเฮ็ดยูทูบเนาะค่ะ นัทก็สู้ของนัทเนาะค่ะพี่น้อง จนสามารถผ่าน 4,000 ชั่วโมงเนาะค่ะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ จนสามารถชนะใจสามีเนาะค่ะพี่น้อง จนแฟนนัททุกมื้อแฟนนัทบ่ว่าให้เลย แต่ว่าการเฮ็ดยูทูบเราก็ต้องแบ่งเวลาครอบครัวเนาะค่ะ เวลาทำยูทูบก็ทำยูทูบ เวลาครอบครัวก็เวลาครอบครัว อย่าเอามาแบบว่าอันนี้ปะปนกันเนาะค่ะ แบบว่าเราต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะคะพี่น้อง เวลาอยู่กับลูกกับครอบครัวอีกอย่างเนาะค่ะ แต่เวลากับยูทูบก็ต้องแบ่งเวลา บ่แม่นว่าเอาเวลาไปเบิ่งแต่ยูทูบอย่างเดียวนะคะพี่น้อง เพราะว่านัทเคยเป็น เคยทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นกับเกือบเลิกกันนะคะพี่น้องจ๋า ย้อนเฮ็ดยูทูบ เพราะว่าเกรงใจเพื่อน ย้านไปเบิ่งเพื่อนบ่ครบ ย้านแบบว่าเพื่อนน้อยใจ คือว่าความเกรงใจหลากหลายเนาะค่ะ หลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ คือเอาใจใส่แบบว่ามันติดโทรศัพท์แฮงค่ะพี่น้อง เบิ่งยูทูบ คิดมาก คิดหลายนะคะพี่น้อง คิดย้านแต่เพื่อนน้อยใจ ย้านแต่เพื่อนเครียด ย้านแต่อันนั้นอันนี้เนาะค่ะ บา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 เนาะค่ะ บัดนี้จับแต่โทรศัพท์ เบิ่งแต่โทรศัพท์อยู่ นั่งกับแฟนก็จับแต่โทรศัพท์ จนทะเลาะกันนะคะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ จนตอนเนี้ยนัทสามารถเอาชนะใจแฟนนัทได้แล้ว แต่ว่าเฮาก็อย่าลืมเนาะค่ะ แบ่งเวลาให้กับครอบครัวบ้าง การทำยูทูบเนี่ยมันติดอีหลีค่ะพี่น้อง มันติดโทรศัพท์ เพราะว่าเฮา หนึ่งละเฮาเกรงใจเพื่อน สองเฮาย้านเพื่อนน้อยใจ สามย้านเพื่อนเครียด เฮามีความรู้สึกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อนเขามาเบิ่งให้เฮา เฮาก็เกรงใจ เฮาก็อยากกลับไปเบิ่งให้เพื่อนแม่นบ่คะพี่น้องจ๋า แต่ว่าคนติดตามหลายบัดนี้ ปัญหาคือว่าไปเบิ่งบ่ทั่วถึงพี่น้อง ถ้าเฮามีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวเนาะค่ะ นี่ขนาดนัทมีเครื่องเดียว แล้วก็เครื่องที่สองของนัทมันจะพังแหล่บ่พังแหล่เนาะค่ะ นัทก็ใช้เครื่องที่สองนำเนาะค่ะ ไปเบิ่งเพื่อนๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่านัทก็พยายามทยอยไปค่ะพี่น้อง อาจจะไปบ่ทั่วถึงก็มีบ้างเนาะค่ะพี่น้องจ๋า และนัทก็เชื่อว่าหลายๆคนไปบ่ทั่วถึงคือกันนะคะพี่น้อง คนที่ทำยูทูบโดนแล้วจะรู้เนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มาข้อ 3 ค่ะพี่น้องจ๋า นัทก็อยากจะเปิดใจในการทำยูทูบเนาะค่ะ เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดช่องยูทูบเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นมาเบิ่งคลิปของนัทเนาะค่ะ เพิ่นมาคอมเมนต์ใต้คลิปนัทเนาะค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดโดนแล้วเนาะค่ะ บัดทีนี้เพิ่นเซาเฮ็ดไป บัดนี้เพิ่นกลับมาเฮ็ดใหม่อีก เพิ่นก็เลยอยากจะขอกำลังใจจากนัทเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ เพิ่นมาเบิ่ง หลังจากหั้นเนาะค่ะ ผ่านไปประมาณ 4-5 มื้อ นัทก็เลยกลับไปเบิ่งคลิปของเพิ่นเนาะค่ะ ไปติดตามให้เพิ่น เสร็จแล้วนัทเบิ่งคลิปให้เพิ่นหลายคลิปด้วยกันนะคะพี่น้อง แล้วก็เงียบไปเลย เพิ่นก็บ่เคยตอบคอมเมนต์อิหยังเลยนะคะพี่น้อง คลิปเพิ่นก็ยาวประมาณ 16 นาที 17 นาทีเนาะค่ะ ซึ่งก็บ่มีโฆษณาดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันผ่านเนาะค่ะ นัทก็ไปเบิ่งให้จนจบว่าเฮ็ดของขายเนาะค่ะ นัทก็เบิ่งให้จนจบ จนเส้นสีแดงน่ะหยุดกึกเลย นัทไปเบิ่งให้ด้วยความเต็มใจ ไปให้ด้วยใจเนาะค่ะ ส่วนคลิปที่สอง กินข้าวกับครอบครัว ก็เฮ็ด 16 นาที กินจนอิ่มพี่น้อง นัทก็เบิ่งให้จบเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็เงียบ นัดคอมเมนต์ก็เงียบ ก็บ่ตอบเนาะค่ะ จนโดนเติบแล้วค่ะพี่น้อง โดนเติบจนนัดหลงลืมแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นมาตอบคอมเมนต์ นัดก็เลยว่า เออ สงสัยเพิ่นบ่ว่างเนาะ เพิ่นอาจจะคายากเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ค้าขายเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ นัดก็เลยบ่ได้ใส่ใจในจุดนั้น นัดก็เลยปล่อยผ่านเนาะค่ะ นัดก็เลยบ่ได้คิดอิหยัง บัดทีนี้โดนเติบเพิ่นมาคอมเมนต์ขอบคุณนัดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นัดก็เออ สงสัยเพิ่นคายากละ นัดก็เลยบ่ได้ว่าหยังเนาะค่ะ นัดก็ปล่อยไป บัดนี้นัดก็รอเบิ่งว่าเพิ่นสิกลับมาเบิ่งคลิปของนัดบ่ เงียบไปเลยค่ะพี่น้อง เงียบไปโดนเติบพี่น้อง บ่มาเบิ่งคลิปของนัดเลย หลังจากที่นัดไปเบิ่งคลิปให้ห้าคลิปพี่น้อง ไปเบิ่งให้ห้าคลิป บ่มาเบิ่งให้นัดเลย มาแค่มื้อเดียว มาขอกำลังใจจากนัดมื้อเดียว แล้วก็บ่มาอีกเลยค่ะพี่น้อง จนล่าสุดเนี่ยค่ะ ล่าสุดมามื้อก่อนบ่ มื้อก่อนสองมื้อนี่แหละค่ะ มาหานัด แล้วก็มาคอมเมนต์คำเว้าเดิม มาคอมเมนต์คำเดิมว่า พี่ทำคลิปมานานแล้ว เป็นเพื่อนนัดนานแล้ว แต่ว่าเลิกทำ หยุดทำไป แล้วก็กลับมาทำใหม่อีก แล้วก็มาขอกำลังใจจากนัดเนาะค่ะ แล้วก็มีการบอกนัดว่า ว่างๆ น้องนัดก็แวะมาเยี่ยมพี่บ้างนะ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า นัดก็เลยงง เอา กลับมาคอมเมนต์เหมือนเดิม แล้วก็หายไป แล้วก็บ่มาเบิ่งคลิปให้นัดเลย แล้วนัดไปเบิ่งคลิปให้ตั้งหลายคลิปเนาะค่ะ ตอบคอมเมนต์นัด ดนเติบจั่งตอบคอมเมนต์ แล้วก็บ่มาอีกเลยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เนี่ย ดนเติบจนหลงจนลืม แล้วก็กลับมาเบิ่งคลิปของนัดเนาะค่ะ แล้วก็มาคอมเมนต์คำเดิม ซึ่งนัดก็งงมากๆ เลยว่า เอ้า ตกลงเพราะอะไรคุณถึงไม่ผ่านเนาะค่ะ ก็อยากจะฝากในจุดนี้เนาะค่ะ ว่าทำไมคุณถึงไม่ผ่านทำยูทูบเนาะค่ะ เราต้องให้ความจริงใจกับเพื่อนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่ามาขอเป็นเพื่อนเฮาแล้ว พอแต่เฮาไปเบิ่งให้ตั้งหลายคลิป บ่กลับมาเบิ่งให้เฮาเลยเนาะค่ะ บ่มาให้กำลังใจเฮาเลย เฮาก็อยากได้กำลังใจจากเพื่อนบ้างเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อาจจะบ่ได้มาซุมื้อก็บ่เป็นหยัง เฮาก็เข้าใจว่าบ่ว่าง คายาก คายุ่งเนาะค่ะ เบิ่งจบบ่จบ เบิ่งให้รู้เรื่อง แล้วก็มาคอมเมนต์บอกเฮาก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง อันนั้นนัดเข้าใจในจุดนั้น เพราะว่าทุกคนต่างคนต่างก็มีหน้าที่ภาระเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บางคนเขาเฮ็ดคลิป เฮ็ดยูทูบเป็นอาชีพ เขาก็มีเวลาเบิ่งคลิปแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ส่วนเฮามีครอบครัว เฮามีงานประจำเฮ็ด เฮาบ่ค่อยมีเวลา เฮามีภาระมีหน้าที่ เฮาอาจจะไปบ่ทั่วถึง เฮาบ่ว่าง นานๆ ทีเฮามาหาเพื่อนก็บ่เป็นหยัง อันนี้นัดก็บ่ว่าเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้คือว่ามาหาเฮาครั้งแรกนะคะพี่น้องจ๋า นัดกลับไปให้ตั้งหลายคลิป บ่กลับมาหานัดเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าถ้าเกิดว่าคายากคายุ่งอิหยังก็บอกกันอิหยังจั่งซี้ นัดก็บ่ว่าดอกค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าคล้ายๆ กับมาหลอกเอาทรัพย์เฮาไปนะคะพี่น้อง แล้วก็บ่มาไยดี บ่มาอันนี้เลยค่ะพี่น้องจ๋า อันนั้นก็บ่สมควรเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็อยากจะฝากไว้เนาะค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่เนาะค่ะ ที่มาขอกำลังใจจากนัดเนาะค่ะพี่น้อง เอาล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จั่งใดเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัดแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดโหลดลงจ้า สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ